โอ้โห ปืนใหญ่อาร์เซนอลฟอร์มฮ้อนแฮงอย่างต่อเนื่อง บุกไปถล่มทางฝั่งลีดส์ยูไนเต็ดด้วยสกอร์ 4-0 ในศึกพรีเมียร์ลีกประจำนัดที่ 24 พร้อมเก็บ 3 คะแนนนำจ่าฝูงหนีห่างอันดับ 2 อย่างทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ 7 คะแนน โอ้โห สุดๆ จริงๆ ทางฝั่งปืนใหญ่อาร์เซนอล โดยเริ่มเกมมาก็เป็นทางฝั่งปืนใหญ่อาร์เซนอลที่บุกบี้ขยี้ทางฝั่งเจ้าถิ่น พอนาที 27 ทางฝั่งปืนใหญ่อาร์เซนอลก็ได้เฮจากทางฝั่งมาดูเอเก้ที่แอสซิสต์ทางฝั่งมาตินซูบิเมนดี้โขกเข้าไป ทำให้ทางฝั่งปืนใหญ่อาร์เซนอลออกนำทางฝั่งลีดส์ยูไนเต็ดด้วยสกอร์ 1-0 ในนาที 27 โอ้โห สุดๆ จริงๆ ถัดมาในนาที 38 ทางฝั่งปืนใหญ่อาร์เซนอลก็ได้เฮอีกครั้งจากการทำเข้าประตูตัวเองของทางฝั่งดาโล ทำให้ทางฝั่งปืนใหญ่อาร์เซนอลหนีห่างทางฝั่งลีดส์ยูไนเต็ดด้วยสกอร์ 2-0 ในนาที 38 โอ้โห สุดๆ จริงๆ ทางฝั่งปืนใหญ่อาร์เซนอล และในครึ่งแรกก็จบลงด้วยทางฝั่งปืนใหญ่อาร์เซนอลที่ออกนำทางฝั่งลีดส์ยูไนเต็ดด้วยสกอร์ 2-0 มาต่อในครึ่งหลังพอนาที 69 ทางฝั่งปืนใหญ่อาร์เซนอลก็ได้เฮอีกครั้ง จากทางฝั่งกาเบรียลมาตินเนลลี่แอสซิสต์ทางฝั่งวิกเตอร์โยเคเลสหัวหอกตัวเก่งของพวกเขาซัดเข้าไป ทำให้ทางฝั่งปืนใหญ่อาร์เซนอลหนีห่างทางฝั่งลีดส์ยูไนเต็ดด้วยสกอร์ 3-0 ในนาที 69 โอ้โห สุดๆ จริงๆ ทางฝั่งปืนใหญ่อาร์เซนอล และท้ายเกมทางฝั่งปืนใหญ่อาร์เซนอลก็ได้เฮอีกครั้งจากทางฝั่งมาตินโอดีการ์ดแอสซิสต์ทางฝั่งกาเบรียลเยซุสซัดเข้าไป ทำให้ทางฝั่งปืนใหญ่อาร์เซนอลหนีห่างทางฝั่งลีดส์ยูไนเต็ดด้วยสกอร์ 4-0 ในนาที 86 โอ้โห สุดๆ จริงๆ ทางฝั่งปืนใหญ่อาร์เซนอลในเกมนี้ หลังจากนั้นทั้งสองทีมก็ทำประตูเพิ่มบ่ได้ทำให้จบลงด้วยทางฝั่งปืนใหญ่อาร์เซนอลที่บุกมาเอาชนะทางฝั่งลีดส์ยูไนเต็ดด้วยสกอร์ 4-0 ในศึกพรีเมียร์ลีกนัดที่ 24 โอ้โห สุดๆ จริงๆ ทางฝั่งปืนใหญ่อาร์เซนอล สถิติหลังเกมทางฝั่งเจ้าถิ่นครองบอลไปถึง 49% ส่วนทางฝั่งปืนใหญ่อาร์เซนอลทีมที่มาเยือนก็ครองบอลไปถึง 7% ในเกมนี้ทางฝั่งเจ้าถิ่นอย่างลีดส์ ยูไนเต็ดสร้างโอกาสยิงเพียง 3 ครั้งเข้ากรอบเพียงหนเดียวบ่เป็นจักประตู ส่วนทางฝั่งปืนใหญ่อาร์เซนอลในเกมนี้พวกเขาสร้างโอกาสยิงถึง 14 ครั้งเข้ากรอบ 8 ครั้งเป็น 3 ประตู อีก 1 ประตูมาจากการทำเข้าประตูตัวเองของทางฝั่งลีดส์ ยูไนเต็ด หลังจากจบเกมทางฝั่งปืนใหญ่อาร์เซนอลสามารถเก็บเพิ่มอีก 3 คะแนนในเกมนี้ ทำให้พวกเขารั้งอยู่จ่าฝูงของศึกพรีเมียร์ลีกหลังจากแข่งไปแล้ว 24 นัดชนะ 16 เสมอ 5 แพ้ 3 มี 53 คะแนนมีลูกได้เสียบวกอยู่ 29 ถึงพวกเขามีคะแนนห่างอันดับที่ 2 อย่างเฮือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ถึง 7 คะแนน ถึงว่าพวกเขาจะแข่งมากกว่า 1 นัดก็ตาม ส่วนทางฝั่งลีดส์ ยูไนเต็ดในเวลานี้รั้งอยู่ในอันดับที่ 16 ของตารางศึกพรีเมียร์ลีกหลังจากแข่งไปแล้ว 24 นัดชนะ 6 เสมอ 8 แพ้ไปถึง 10 เกม มี 26 คะแนนมีลูกได้เสียติดลบอยู่ 11